คืนสุดท้ายของเดือนตุลาคม แสงจันทร์เต็มดวง ทอผ่านหมอกเหนือหมู่บ้านหินเก่า ผู้คนคลุมผ้าคล้ายเงาผี สะกดเท้ากลับบ้านในความเงียบ ไม่มีใครรู้ว่าแสงในหน้าต่างคือไฟของคนเป็น หรือของใครบางคนที่กลับมา สองพัน ปีก่อน ในดินแดนของชนเผ่าเซลติก พวกเขาเรียกคืนนี้ว่า Samhain คืนที่ดวงอาทิตย์ตายจาก และวิญญาณลุกขึ้นจากความมืด กองไฟถูกจุดขึ้นเพื่อคุ้มครองคนเป็นจากสิ่งที่อยู่ในเงา เมื่อหมอกเริ่มเคลื่อนไหว ชาวเซลติกเชื่อว่าม่านระหว่างโลกได้เปิดออก ดวงวิญญาณของผู้ล่วงลับจะกลับมาเยี่ยมบ้าน และในคืนเดียวของปี คนเป็นกับคนตายเดินบนผืนดินเดียวกัน ผู้คนจุดไฟสูงบนยอดเขาเพื่อขับไล่วิญญาณชั่วร้าย เด็กๆถือหัวผักกาดแกะหน้าไฟ เดินตามผู้ใหญ่ที่สวดภาวนา นี่คือจุดกำเนิดของแสงในความมืดที่ยังคงอยู่มาถึงปัจจุบัน เพื่อหลอกวิญญาณไม่ให้จำได้ว่าใครคือมนุษย์ พวกเขาสวมหน้ากากจากไม้และหนังสัตว์ ทุกใบหน้าคือสัญลักษณ์ของการอยู่รอดในคืนแห่งความตาย เมื่อศาสนาคริสต์แผ่ขยาย พระสันตะปาปาเกรกอรีที่ สาม ประกาศให้วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน เป็นวันนักบุญทั้งหลาย All Saints Day คืนก่อนวันนั้นถูกเรียกว่า All Hallows Eve และนั่นคือจุดที่คำว่าฮาโลวีนถือกำเนิด ศตวรรษที่ สิบเก้า ชาวไอริชอพยพข้ามทะเลมาถึงอเมริกา พวกเขานำเรื่องเล่าฮาโลวีนมาด้วย ฟักทองแทนหัวผักกาด และกลายเป็นสัญลักษณ์ของแสงไฟแห่งความทรงจำ แสงเทียนในฟักทอง คือการระลึกถึงวิญญาณผู้จากไป มันส่องสว่างให้ผู้ที่ยังคงเดินในความมืด และเตือนว่า ไม่มีคืนใดมืดสนิท หากยังมีไฟแห่งความทรงจำ เมื่อความเงียบปกคลุมสุสาน เทียนเล่มสุดท้ายยังไม่ดับ และระหว่างแสงของมันกับเงาของความตาย คือม่านบางที่กั้นโลกทั้งสองไว้ด้วยกัน อย่าเปิดประตู ไม่ว่าคนที่เคาะจะเรียกชื่อคุณกี่ครั้ง เพราะในหมอกคืนนี้ ไม่มีใครเดินอยู่คนเดียว และบางเสียงไม่ได้ต้องการให้คุณตอบกลับ แค่ต้องการให้คุณจำมันได้